มาแล้วค่ะไหว้พระแล้วแล้วพี่น้อง
เอิ้นซื่อๆถือหาร้อย
เมื่อนี้อยู่แพรกษา แพรกษาบ่สมุทรปราการ
ถือหาร้อยก็ว่าสิแจกลูกน้องคือเอาล่ะบ่พอกันดอก
แม่แตนก็มานำเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> เออ เย็นวันที่สิบหก มามวนน้ำกันพี่น้อง อีแม่แตนก็มาเริ่มสตาร์ทที่เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะยาวไปฮอดจนถึงเกือบตีหนึ่งตีหนึ่งพุ่นละพี่น้อง มาเด้อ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 พี่น้องเด้อ <laughs> อ่าพี่น้องมา สถานที่ดีดีวันนี้ลานปูนอย่างดีกว้างขวางพี่น้อง มื้ออื่นอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อเด้อพี่น้องเด้อมาให้กำลังใจกันหลายๆแถมอีกมื้อนึงจริงๆแล้วที่แรกคิววันที่สิบแปดเฮาบ่มีแต่ว่าทางผู้จัดพระประแดงโปรโมชั่นเพิ่นใจดีเพิ่นเพิ่มคิวให้เฮาอีกมื้อนึงคือวันที่สิบแปดอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อพรุ่งนี้นะคะ
ร้านไข่ได้บ่ได้ไปไสเลย
อืม โอ้
เจ็ดพัน
ร้านน้อยไข่ พี่เพชรพี่พลอยไข่พี่น้อง
ไม่มันในด่วนแม่เพราะจริงๆไม่ได้อยู่ในแผนก็คือเราไม่ได้รู้คิวงานว่ามันจะอยู่ไหนอยู่ไหนแต่พอดีตื่นเช้ามาเอ้าแอนอยู่พัทยาสองวันก็เลย
อืม อืม อืม
ไหนๆลูกมาแล้วก็เลยพามามันเลยหาห้องพักไม่ได้มันได้ตรงนั้นเจ็ดพัน
<laughs>